ผักบุ้งอยากไปที่ไหน
ตอนนี้แม่ผมไปเชียงใหม่อยู่
โอเคงั้นขอผู้เจ้าไปดู
ครับ
ขอผู้เจ้าพาไปหาแม่หน่อย
ครับ
ว่าแม่กำลังทำอะไรอยู่ ผักบุ้งเริ่มเห็นแม่ยัง
เริ่มเห็นแล้วครับ
ฮะเห็นหรือยังพูดชัดๆหน่อย
เห็นแล้วครับ
เห็นชัดไหม
ก็ไม่ค่อยชัดเท่าไหร่
ตั้งใจให้ชัดก่อน
ครับ
เริ่มชัดขึ้นยัง
เริ่มชัดแล้วครับ
เห็นแม่ใส่เสื้อสีอะไรกางเกงสีอะไร
ใส่ เสื้อสีขาว
เนี่ย เห็นชัดด้วย
ครับ
แล้วแม่กำลังทำอะไรอยู่
นั่งเครื่อง
ไอ้นั่งเครื่องบินนะ
ครับ
เห็นแม่อยู่ใช่ไหม
ครับเห็นนั่งเครื่องอยู่
แล้วผักบุ้งขอผู้เจ้าไปกอดแม่ได้ไหมลอง
ไม่
ใช่ไหมถ้าผักบุ้งไปกอดแม่แสดงว่าผักบุ้งไปอยู่บนเครื่องแล้วไง
ใช่ใช่ครับ
ลองดูที่ไปกอดได้ไหม
ครับ
แวะไปกอดหน่อย
ครับ
กอดยัง
ก็แหละครับ
กอดแล้วแต่ว่าผักบุ้งตอนนี้อยู่บนเครื่องแล้วใช่ไหม
ใช่ครับ
ผักบุ้งลองเดินเล่นในเครื่องนี้เห็นอะไรบ้าง ผมไม่เคยขึ้นเครื่องบินเลยนะผักบุ้งบอกมาที่ว่าคนที่นั่งบนเครื่องเป็นยังไงบ้างเขามีใครกลัวไหมหรือไม่มีใครกลัว
ไม่มีใครกลัวครับ
เนี่ย
ครับ
เห็นผู้โดยสารเยอะไหม
ก็เยอะครับ
เห็นเด็กๆไหม มีเด็กนั่งเครื่องบินไหม
ไม่มีครับ
อ๋อเครื่องนี้ไม่มีเด็กอะ
ไม่มีเด็กครับ
แล้วแม่กำลังทำอะไรอยู่บนเครื่อง
นั่งเครื่องไปครับ
หลับยัง
หลับอยู่ครับ
อ๋อหลับอยู่
ครับ
แต่เข้าไปก่อนแล้วใช่ไหม
ครับ
เฮ้ยสนุกไหมเนี่ยฮะ <laughs> ขับรถไอ้ผักบุ้งลองไปห้องคนขับดิลองทะลุไอ้ประตูเข้าไปห้องคนขับได้ไหมทะลุไปยัง
ทะลุแล้วครับ
นะ
ทะลุแล้วครับ
เห็นคนขับยัง คนขับกี่คนเนี่ย
เห็น สองคนครับ
เห็นผู้ชายใช่ไหม
ครับ
สองคนนะ
ครับ
เรื่องที่สองผักบุ้งอยากจะไปไหนเมื่อกี้อธิษฐานว่าอยากไปสวรรค์ใช่ไหม
ครับ
ผักบุ้งขอเรียกเทวดานางฟ้าที่บอกว่ามีเทวดานางฟ้าคนไหนบ้างที่รู้จักผักบุ้งอ่ะให้มาหาผักบุ้งหน่อยอยากให้เทวดานางฟ้า มาพาผักบุ้งไปเที่ยวสวรรค์ มีเทวดานางฟ้ามาหายัง
มาแล้วครับ
มากี่คน
สองคน
สองคนผู้หญิงหรือผู้ชาย
ผู้ชายครับ
ผู้ชายทั้งสองเลยเหรอ
ครับ
ฮะ ถามคนนี้ว่าพี่เป็นอะไรคุณเป็นอะไรคุณเป็นเพื่อนผมชาติที่แล้วหรือว่าเป็นญาติผมชาติที่แล้วหรือว่าเป็นคนรู้จักฮะลองดู
เป็นคนรู้จักครับ
อ๋อเขาเป็นคนรู้จักเขารู้จักผักบุ้งชาติที่แล้วด้วยเหรอ
เพิ่งมารู้จักชาตินี้
ถาม อ๋อเขารู้จักคือเขาดูแลผักบุ้งชาตินี้ บอกถามเขาพี่พาผมไปเที่ยวสวรรค์ได้ไหม ผมอยากรู้ก่อนว่าสวรรค์มีจริงไหม เริ่มเหาะยัง
เริ่มแล้วครับ
เงยหน้าหน่อย ตั้งเราต้องแมนแมน
ครับ
เห็นจริงพูดจริงผักบุ้งห้ามพูดโกหกนะ
ครับ ครับ
ห้ามโกหกแม้แต่คำเดียว
ครับ
ตอนนี้เห็นอะไรบ้างมาถึงสวรรค์ยังล่ะ
ยังครับ
อ๋อยังเดินทางอยู่เหรอ
ครับยังครับ
เดินทางไอช่วงที่เดินทางเห็นอะไรอ่ะ
เห็นหมอกครับ
อ๋อเห็นเมฆเหรอ
ครับเห็นเมฆ
โอ้ทะลุไปเลยนะ
ครับถึงแล้วครับ
ถึงสวรรค์แล้วใช่ไหม
ครับ
สวรรค์เป็นยังไงบรรยายมาดิ บรรยายมา3ข้อที่สวรรค์มีอะไรบ้างอะในบนสวรรค์มีอะไรบ้าง
มีเทวดา
เทวดามีนางฟ้าไหม
มีค่ะ
นางฟ้าเป็นไงบรรยายมาดิขี้เหร่หรือสวย
สวยค่ะ
ฮะ
สวยค่ะ
สวยแต่งตัวยังไงเห็นนางฟ้าชัดไหมเนี่ย
ชัดอยู่
ตกลงสวยสู้ดาราเมืองไทยได้ไหม ใครสวยกว่าดารานางแบบเมืองไทยอ่ะกับนางฟ้าใครสวยกว่ากัน
น่าจะเป็นนางฟ้า
เฮ้ยนางฟ้าสวยกว่า
ค่ะ
เห็นกี่คนเห็นเยอะไหม
ก็ คนเดียวค่ะ
คนเดียว คนเดียวไปพูดคุยกับเขากล้าๆหน่อย
ค่ะ
ไปคุยกับเขาหน่อยบอกว่า
ค่ะ
นางมีนางฟ้าเยอะไหมบนสวรรค์เนี่ย
ค่ะ
เยอะไหม
ก็ ไม่ค่อยเยอะอะไรค่ะ
โอเค แต่ผักบุ้งเห็นยังไม่เยอะอ่ะเห็นแล้วอีกข้อที่หนึ่งเห็นนางฟ้าเทวดานางฟ้าข้อสองเห็นอะไร
เห็นเมฆครับ
เมฆอ๋อแสดงว่าสวรรค์นี้มันอยู่บนก้อนเมฆเหรอ
ค่ะ ใช่ค่ะ
เป็นสวรรค์ชั้นต่ำสวรรค์ชั้นต่ำมันจะอยู่บนก้อนเมฆอ่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
และเห็นข้อที่สามเห็นอะไรวิมานก็คือบ้านนะ
ค่ะ
ไปแวะไปดูบ้านก่อนดิบ้านเขาเป็นยังไง สวยสู้บ้านนี้ได้ไหมเห็นบ้านยัง
เห็นแล้วครับ
สวยไหม
ก็สวยเหมือนกัน
ใหญ่ไหม
ก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับ
โอเคแล้วนอกบ้านเนี่ยมันมีพวก สวนกระสาน้ำไหมมีพวกสวนหญ้ามีอะไรไหม หรือไม่มี
ไม่มีครับ
มันเป็นแบบไหนอะนอกบ้านเป็นยังไงอะในบ้านเรารู้อยู่แล้วมันสวยงามแต่นอกบ้านเป็นยังไง
จะ ต้องสะอาด
ฮะ
ต้องสะอาด
อะไรนะ
ต้องมีต้นไม้ครับ
มีไหมต้นไม้มีไหม
มีครับ
โอ้แต่ว่ามันเป็นภพละเอียดไงซ้อนอยู่บนสวรรค์ไอ้บนก้อนเมฆใช่ไหม
อ่า
ใช่ปะ
อ่า
นอกจากต้นไม้แล้วมีสระน้ำไหม
ก็ไม่มีมีแต่บ่อน้ำ
บ่อน้ำมีสระบัวไหม มีศาลาไหม
มี ใบบัวครับ
โอเคมีถ้ามีใบบัวก็ต้องมีดอกบัวดิ
ครับ
เอาดูไปเรื่อยๆเริ่มเห็นชัดยัง
ฉันละครับ
น่าอยู่ไหมสวรรค์น่าอยู่ไหม
ก็ น่าอยู่
บอกถามเขาดิว่าเลี้ยงขนมผักบุ้งได้ไหม ผักบุ้งเราเข้าไปที่โต๊ะอาหารที่ไปดูว่าของเขามีของกินเยอะไหม เข้าไปที่โต๊ะอาหารเขายัง
กำลังเข้าไป
เอาบรรยายมาข้างในมีอะไรบ้าง
มีดอกบัว
ฮะ มีพวกโต๊ะเก้าอี้ไหม
โต๊ะ มีครับโต๊ะ
พูดมาดิโต๊ะเก้าอี้แล้วมีกรอบรูปมีอะไรไหม
กรอบรูปมีครับ
มี
นาฬิกา
ฮะมีไหม
มีครับดูเวลา
อ๋อแต่เป็นคนปัจจุบันแล้วพวกทีวีตู้เย็นมีไหม
ครับ มีครับ
มีด้วยเหรอในบ้านเขามีด้วยใช่ไหม
มีครับ
เขาแสดงว่าเขาเป็นคนปัจจุบันนี้ที่ตายไปเขาเลยอยากเนรมิตไง
ครับ
ไปถึงโต๊ะอาหารเขายัง
มี เข้าไปแล้วครับ
มีอาหารไหม
มีครับ
บอกของที่อยากกินมาสามอย่างที่อยากกินอะไร หรือเห็นอะไรเห็นอาหารอะไร
ปลาครับ
มีปลา
ครับ
อะไรอ่ะ
ปลาทูครับ
ปลาทูทอดมีอะไรอีก
ครับ ผักบุ้ง
ผักบุ้ง ผัดผักบุ้งหรือผักบุ้งจิ้ม
ผักบุ้งจิ้มครับ
โอเคเห็นชัดไหมอย่าไม่โกหกได้เห็นผลไม้ไหม
จานเดียว มีส้ม
มีส้มอ่ะอยากกินอะไร
ส้มครับ
ขอพี่เขากินได้ไหม ผักบุ้งเจอใครเจอเทวดาหรือนางฟ้า
นางฟ้าครับ
นางฟ้าถามเขาดีบนสวรรค์มีเจดีย์ไหม
มีครับ
มีให้เขาพาไปเที่ยวเจดีย์หน่อย
เห็นแล้วครับ
เจดีย์เป็นไงสวยไหม
ก็สวย
ฮะ
สวย
สวยมากหรือสวยน้อย
สวยมากครับ
เห็นเทวดานางฟ้าเยอะไหม
ก็
มีคนมาไหว้เจดีย์เยอะไหม
เยอะเหมือนกัน
เยอะไหม
เยอะครับ
โอ้ไงสวรรค์น่าอยู่ไหม
ก็น่าอยู่
เอาบุญให้ทุกคน แล้ว
ครับ
ผักบุ้งก็ไหว้เจดีย์นะขอให้ว่าผม วันข้างหน้าผมจากผมตายไปเนี่ยขอให้ได้ มาบนสวรรค์ได้มาบูชาเจดีย์นะเข้าใจใช่ไหม
ครับ
มาอยู่ได้มาเป็นสหายธรรมะนะ
เออ
ใช่ปะ
เออ
เป็นไงเห็นพวกเทวดาแต่งตัวสวยๆไหม
เห็นแล้ว
เขาส่วนใหญ่เขาใส่เสื้อสีขาวใช่ไหม
ครับ
มีความสุขไหมเนี่ย
มีครับ
ผักบุ้งรู้จักพระอินทร์ไหม
พระอินทร์รู้จักครับ
ผักบุ้งกลับไอ้บอกเทวดานางฟ้าแถวนั้นบอกว่าใครรู้จักพระอินทร์ให้พาผมไปหาพระอินทร์หน่อยตกลงมีคนรู้จักพระอินทร์ไหมตะโกนถามเนี่ย
ครับ
มีไหมมีคนรู้จักพระอินทร์ไหม
รู้จักครับ
ให้เขาพาผมไปเดี๋ยวผมขอบุญให้อะเห็นพระอินทร์ยัง
ครับ เห็นแล้วครับ
พระอินทร์กำลังทำอะไรอยู่
เดินครับ
เดินอยู่ไปกราบท่าน
ครับ
กราบท่านนะขอบอกว่าด้วยบุญที่ผักบุ้งนั่งจนเห็นพระพุทธเจ้าเนี่ยขอบุญถวายท่านนะ
ครับ
ให้ท่านสว่างสว่างท่านมีความสุขนี่ว่าท่านรู้ไหมว่าอดีตชาติของผักบุ้งเป็น เคยเป็นอะไรมาทำไมถึงเกิดมาไม่ค่อยสมบูรณ์ ผักบุ้งถามท่านได้ไหม บอกพระอินทร์เขาจะมีกระจกอยู่บอกให้ท่านเอากระจกมาให้ดู
ครับ ครับ
แล้วถ้าผักบุ้งอยากรู้อะไรปุ๊บกระจกก็จะมีภาพขึ้นมา ผักบุ้งจะได้เล่าไง
ครับ
ลองกราบท่านขอให้ช่วยท่านสั่งสอนหน่อยว่าชาติที่แล้วผมทำผิดพลาดอะไรมาบ้าง ทำไม ใช่ไหม ท่านเอากระจกมาให้ดูยัง
มันให้ดูแล้วครับ
เห็นภาพในกระจกไหมรู้ไหมว่าอดีตชาติเราก่อนอดีตชาติเราไปทำบาปเรื่องอะไรมาเราถึงมาเป็นอย่างนี้ เรามีบาปไหมหรือเราก็มีบุญใช่ไหมมีบุญก็มีบาปก็มีนะ
ใช่ครับ
ช่วยพูดมาดิว่าบุญอะไรทำให้เราได้มานั่งสมาธิจนเห็นธรรมะแล้วก็บาปอะไรทำให้เรา
นี่
เหมือนกับหัวไม่ค่อยทันใครอ่ะยังเห็นอดีตชาติยัง
เห็นแล้วครับ
ชาติที่แล้วเป็นผู้หญิงผู้ชาย
ผู้ชายอ่ะ
ผู้ชาย
อ่ะ
แล้วชาติที่แล้ว สมองดีอยู่ใช่ไหม
สมอง
แล้วไปทำอะไรทำบุญอะไรทำบาปอะไร
เถีย
ฮะ
งกับแม่
เถียงกับแม่
ค่ะ
เถียงกับแม่เป็นชาติที่แล้วเป็นผู้ชายชอบเถียงแม่ ใช่ปะ
ค่ะ
แล้วมีอีกอื่นอีกไหม นอกจากบาปแล้วนี่มีอีกไหม
มีค่ะ
ชาติที่แล้วกินเหล้าไหม
ผม กินครับ
ฮะ
กินครับ
อ๋อกินเลยก็เลยสมองไม่ค่อยดีใช่ไหม ใช่ปะ
ค่ะ
แล้วมีอะไรอีกไหมแล้วทำบุญฮะ
ตี ทะเลาะกับแม่
ทะเลาะกับแม่อ๋อก็เลยเป็นกรรมนะ
ครับ ครับ
ใช่ปะ
ใช่ครับ
แล้วมีบุญเรื่องอะไรทำไมเราถึงได้มานั่งสมาธิได้เลย เรามีบุญไหม
มีครับ
บุญเรื่องอะไรเห็นตัวเองในชาติที่แล้วไหม
เห็นค่ะ
ไอชาติที่แล้วเราหน้าตาดีไหมหรือเราหน้าตาไม่ดี
หน้าตาไม่ดีค่ะ
ไม่ค่อยดีเหมือนกันใช่ไหมแต่ว่าฉลาดไอ้ก็หัวดีอยู่นะ
ครับ ครับ
โอเคเห็นแล้วใช่ไหม
เห็นแล้วค่ะ
ชาติที่แล้วเราเกิดเป็นคนประเทศไทยหรือประเทศอื่น
ประเทศไทยครับ
เป็นคนไทยเนี่ยนะ
ครับ
ยืนยันนี่เห็นตัวเองยัง
เห็นแล้วครับ
แล้ว